เพราะอะไรทำไมผู้ป่วยโรคไตถึงต้องเลือกโปรตีนจากไข่ขาวสำหรับคนที่เป็นโรคไตเรื้อรังนะครับมีความจำเป็นที่จะต้องควบคุมการกินไม่ว่าจะเป็นโซเดียมโพแทสเซียมฟอสฟอรัสหรือแม้แต่ไขมันยังต้องทำการควบคุมให้อยู่ในปริมาณปกติซึ่งหากเลือกกินเนื้อสัตว์ต่างๆเช่นเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อปลาเนื้อกุ้งเป็นต้นหรือแม้แต่การดื่มนมในปริมาณที่มากขึ้นนะครับอาจส่งผลทำให้ได้รับสารอาหารต่างๆเหล่านี้ในปริมาณที่มากขึ้นนั่นเองครับผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรังนะครับจะมีความต้องการโปรตีนที่ต่ำกว่านะครับเป็นการกำจัดการทำงานของไตและชะลอการเกิดภาวะไตวายนั่นเองแต่เมื่อการเกิดภาวะไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายแล้วผู้ป่วยมีความจำเป็นที่ทำการฟอกไตซึ่งที่ทำการฟอกไตให้มีความต้องการโปรตีนมากขึ้นเพื่อรักษาความสมดุลของไนโตรเจนให้เป็นบวกอยู่เสมอเพื่อป้องกันการสลายของกล้ามเนื้อโดยโปรตีนที่ผู้ป่วยควรได้รับจะต้องเป็นโปรตีนคุณภาพสูงด้วยโปรตีนไข่ขาวเป็นโปรตีนที่ดีนะครับมีกรดอะมิโนจำเป็นอย่างครบถ้วนมีไขมันต่ำและยังมีปริมาณสารอาหารต่างๆที่ผู้ป่วยโรคไตจำเป็นต้องการในปริมาณที่ต่ำเช่นฟอสฟอรัสโพแทสเซียมดีม่อนโปรตีนไข่ขาวหนึ่งช้อนนะครับให้โปรตีนยี่สิบห้ากรัมเทียบเท่ากับการทานไข่ขาวถึงหกฟองโดยในไข่ขาวนะครับจะมีอัลบูมินที่มีส่วนช่วยลดการบวมน้ำดูดซึมง่ายเพิ่มค่าเลือดฟื้นฟูร่างกายโปรตีนไข่ขาวแบรนด์ดีม่อนนะครับสกัดอยู่ในรูปแบบผงสะดวกประหยัดเวลาอร่อยละลายง่ายเพียงเขย่าก็พร้อมดื่มครับมาเริ่มต้นดูแลสุขภาพของคุณพร้อมเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเองและกับคนที่คุณรักด้วยโปรตีนจากดีม่อนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ